จังหวัดหนองคาย เข้มออกตรวจให้คำแนะนำสถานบริการ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ทหาร ตำรวจ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันออกตรวจ กวดขัน แนะนำสถานบริการ สถานประกอบการ คล้ายสถานบริการ ร้านอาหาร เครื่องดื่ม ในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย ให้ปฏิบัติตามคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดหนองคายอย่างเคร่งครัด พบยังมีบางร้านให้ลูกค้าดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในร้าน เจ้าหน้าที่จึงได้ตักเตือนทั้งเจ้าของร้านและลูกค้า เมื่อช่วงเย็นถึงค่ำวันที่ 19 เมษายน 2564 โดยการอำนวยการของนายประเสริฐ ลือชาธนานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นายเจริญจิตสืบสาวงศ์ นายอำเภอเมืองหนองคาย นายเดชมนตรีผิวเหลือง ปลัดอาวุโส และสั่งการให้นายสมบูรณ์เดชา นายภัทรพงศ์บุงนาแซง ปลัดอำเภอเมืองหนองคาย พร้อมด้วยพันตำรวจโทปรีชาแจ้งคล้อย สารวัตรปราบปรามสภ.เมืองหนองคาย สมาชิกอส.อำเภอเมืองหนองคาย เจ้าหน้าที่ที่ทำการปกครองจังหวัดหนองคาย เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองหนองคาย เจ้าหน้าที่ทหาร และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดหนองคาย ร่วมออกตรวจตรากวดขัน แนะนำสถานบริการ สถานประกอบการ คล้ายสถานบริการ ร้านอาหารเครื่องดื่ม ภายในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย ในการออกตรวจครั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้เน้นย้ำและขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการ ให้ปฏิบัติตามคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดหนองคาย โดยเฉพาะคำสั่งที่ 10/2564 ลงวันที่ 17 เมษายน 2564 ที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 18 เมษายน 2564 ถึงวันที่ 30 เมษายน 2564 โดยเคร่งครัด โดยเฉพาะห้ามบริโภคสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในร้าน ซึ่งจากการตรวจพบว่ายังมีบางร้านที่ลูกค้าดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ภายในร้าน เจ้าหน้าที่จึงได้มีการตักเตือนทั้งเจ้าของร้านและลูกค้า หากพบการกระทำดังกล่าวอีก ก็จะดำเนินการตามกฎหมาย ซึ่งผู้ประกอบการได้รับทราบ และยินดีให้ความร่วมมือปฏิบัติตาม อีกทั้งยังพบว่าสถานบริการสถานประกอบการคล้ายสถานบริการหลายแห่ง ช่วงนี้ปิดให้บริการ ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายรายงาน